ถิน อะรังสี พ่อบุญมากมณีใส แม่ประไพ มณีใส แม่นาดน้อม แม่นาดน้อยขอประทานอภัยนะครับ แม่คุณแม่อันอัน คุณแม่อรัญญา คุณแม่คำหมากใหญ่ คุณพ่อ เขียวบักแอ คุณเขียวคุณพ่อเขียวบักแอขอประทานอภัย อ่าขอเรียนเชิญตัวแทนแม่คู่ หอมหวนนะครับ ตัวแทนของท่านแม่คู่หอมหวนสาลีโทนะครับขอเรียนเชิญ แม่ แม่ปัทมาขอเรียนเชิญนะครับ ครับก็แม่ละอองดาวสู้ศรีนาถ แม่สุนจินดาอลังสี นอสอละมุน สีหะ นอสอละไมสีหะ นอสอพัชราพรธนุศิลป์ พอบรรลุธนุศิลป์ แม่หาไทยรัตน์ อุดมสุวรรณ พอมนูนสีหะ อันนี้ไหมครับ คุณพ่อสุวัสดิ์ทินลุงทินเจริญรุ่งเรื่อง แม่นิลพัฒน์ทินเจริญรุ่งเรื่อง ท่าน รองอนันต์พิลาพรม ท่านเลขานพวรรณปาวสง่า ท่านอดีตสอบตสมคิดบุรีงามสอบต บัวพันธ์แปรเพ่ง สอบตสุขวงศ์วรศิริ ท่าน ผู้ช่วย ทวีจันท่าน ท่านผู้ช่วยเจรนัยชัยบุภา ท่านผลสสอนมาตยา ผู้ช่วยนวลศรี บางสา คุณพ่อกมลมีสุข คุณพ่อเจนงอขาว คุณพ่ออดิศักดิ์ชมพู่ทิพย์ คุณพ่อทวีศักดิ์ พงษาอ้วน ท่านผอ.กนิกาแก่นเท้า อาจารย์ตติยา ผู้วศรี แม่นวลจันทร์บริบาล แม่ชิดชนก นึกชอบ พ่อบัวจันทร์พิลาพุ่ม พ่อคำมูล ในนน พ่อบุญถึงโพสุด พ่อบุญนำเทียมงามดี พ่อสมานสมบุตร พ่อคำให้พ่อดี ครับขอเรียนเชิญท่านหมอลำต้อยซอยจุนะครับขอเรียนเชิญ ครับขอเรียนเชิญป้าน้อยนะครับขอเรียนเชิญครับผม คุณแม่ตือบ้านน้องเต้าขอเรียนเชิญนะครับ ครับ สำหรับรายชื่อ ที่ทั้ง ญาติได้นำเรียนได้ คงจะประมาณนี้ต่อจากนี้ก็จะเรียนเชิญเป็นกลุ่มหมู่บ้านนะครับ อ่าก็ ขอเรียนเชิญญาติบ้านดง ค่อนค่อนแสนนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ อ่าบ้านดงค่อนแสนเนาะคิดว่า อ่าคุณแม่พินคุณแม่แชมทุกท่านนะครับญาติบ้านดงค่อนแสนมาเลยนะครับอ่าแล้วก็ตามด้วยญาติทั้งบ้านสามเผ่านะครับทุกท่านนะครับ ครับก็ตามด้วยญาติทั้งบ้านหน้าสมหวัง นะครับขอเรียนเชิญนะครับ อ่าทุกท่านนะครับ อ่าเรียนเชิญญาติทั้งบ้านหน้าสมหวัง ขอเรียนเชิญญาติทั้งบ้านวานทุกท่านนะครับ ขอเรียนเชิญญาติทั้งบ้านวานทุกท่าน ครับขอเรียนเชิญเจวันเจตุกป้าพรนะครับอ่า ขอ เจอ่าเรียนเชิญเจวะนะครับขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญญาติ ทุกท่านทั้งบ้านหนองเต้านะครับขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญญาติทั้งบ้านหนองข้อ ทุกท่านนะครับ อ่า ขอเรียนเชิญคณะครูโรงเรียนหนองหานวิทยา
แม่แพงนะครับขอขอบบุญขอบคุณนะครับทั้งอาจารย์ โรงเรียนหนองหานพิทยานะครับพร้อมกับเราลูกศิษย์นะครับที่นำ ลูกศิษย์นะครับมาซอยงาน ฌาปนกิจศพของแม่แพงแม่คำมีมื้อนี้ขอขอบคุณครับ
เอื้อนแม่ลำปางนนศิลา นะครับ ขอเรียนเชิญผู้ช่วยจิรนัยใจอุภาออกมาไป ขอเรียนเชิญญาติพี่น้องทั้งเมืองเลยนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับลูกหลาน อ่าแม่นบ่ ครับ ญาติพี่น้องทั้งเมืองเลยก็มีเฮียพ้นอ่าแม่วัดแม่ แม่สนบ่ครับ ตามุกป้าป้อมแม่เบิดป้าตี ลุงแตง แม่เบียร์พ่อหมวยตามนนะครับ ขอเรียนเชิญ ขอเรียนเชิญตัวแทนคณะครูบุคลากรโรงเรียนบ้านนาอุดม และก็ตามด้วยญาติพี่น้องชาวบ้านนาอุดมทุกท่านนะครับขอเรียนเชิญทุกท่าน ที่บ่สามารถเอ่ยนามหรือพ่อแม่พี่น้องทุกคนอยู่ในงานนี่แหละครับที่ยังบ่ทันว่าง ทางเจ้าภาพต้องขอประทานอภัยบ่สามารถเอ่ยนาม ได้ทั่วถึงเนาะครับ เพราะว่าญาติพี่น้องเข้ามา มากหน้าหลายตาทุกท่านนะครับ ขอเรียนเชิญลุงแปรแม่หน้านะครับอ่าขอเรียนเชิญครับผม ครับขอเรียนเชิญลุงฝนลุงสันนะครับอ่าต้องเอื้อนกันสดๆนะครับเพราะว่า อ่ารายชื่อ อ่า อ่าเขียนว่าท่าน อ่าขอเรียนเชิญช่างเล็กวังสะพุงนะครับขอเรียนเชิญครับผม อ่าต้องขอประทานอภัยที่ ต้องได้เอื้อนกันสดๆนะครับเพราะว่า เขียนรายชื่อบ่ทันนะครับ อ่า คุณลุงตะวันอินโกงนะครับขอเรียนเชิญ ครับขอเรียนเชิญทุกท่านเลยครับอ่าที่เอ่ยนามบ่ทั่วบ่ฮอดนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับอ่าซองเขายังเหลืออยู่ อ่าอ่า ครับขอเรียนเชิญแม่กวนกมลวันอินยศรีนะครับ ครับขอเรียนเชิญครับ เอา มีพ่อแม่พี่น้องเขาจะร่วมวางซองกับอ่าคุณ อ่าทางเจ้าภาพบ่ถ้าว่าสั่งก็จะได้วางเลยนะครับอ่า อ่าขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับเป็นได ยังบ่ทันได้วางนะครับ โลโล โลโล
โอ้เป็นลูกสาวหลาใช่ปะ อีหลาน่าสมหวัง แทนที่เสียวเสียหลาผู้หนึง
โล โล ทดสอบ ครับก็ หลังจากนี้ก็คงจะเป็น พระคุณเจ้านะครับ
อ้าวนิมนต์ อนิจจาวตสังขาราอุปทวยธรรมิโน อุปกิตวารุจันติเตสังอุปสโมสุโค อนิจจาวตสังขาราอุปทวยธรรมิโน อุปกิตวานิรุจันติเตสังอุปสโมสุโค
ได้ยินวางไหน
อนิจจาวตสังขาราอุปทวยธรรมิโน
ไม่บ่ดัง
อุปกิตวานิรุจันติเตสังอุปสโมสุโค สัพเพสัตตามรันติจะมริสุจะมริสเลตาเทวหังมริสามินัตติเมเอตสังสโย
เดี๋ยวเน้นเน้นจับไปก่อนเน้น เน้นจับไปก่อนอย่าเพิ่ง แต่เพิ่นสิพาไป
อ้าวว่าตามได้นี่นะไอ้นี่นะ อนิจจา วัฏสังขารา อุปัทวะ ยะธัมมิโน อุปาจิตวา นิโรชันติ เตสังวู
สัต
ปัสโมสุโข
สัต สัตบ่สัตบ่
สัพเพสัตตา มารันติจา มลิงสุจา มลิสเล ทะเทวหัง
สัต
วริสามิ
เห็นบ่เหยียบสายไม้อย่างหนึ่งบ่ดัง
นัตถิเม เอกสังสโย
เอา
อ่า
จับบ่ซ่องจับบ่ซ่องเน้นเน้นจับบ่ซ่องออก จับบ่ซ่องออก เดี๋ยวยังไงแบ่งกันกับพ่อกันได้คนละครึ่ง ได้กู้ตายเก็บตาย กู้ เฮ้ยเฮ้ยถ้ายกหันใหม่มันเสีย มักแต่ว่าเหยียบสายไม่บ่ดังเลย
เอาพร้อมไปอย่านำละพร ยะถาวริวหาปรปรินติสาครัง เอวเมวิโตตินังปตนังกปติ เยติตังเบตังตุมหังกปเมวสมิงจตุสเพปรินตุสังกปาจันโทวราโสยะธามณิโชติลาโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเดภวันวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะภิวันชนะสีริสาเนจังพุทธาปจายโนจันตารโอธรรมาวาตันติอายุวันโนสุขัง ภารังอายัญจะโคทักขีนาทินาสังฆังหิสุปฏิกิตังทีครตังหิตายสัทธานาโสปะกปติโสยาติธัมโมติอายังเปตาติโตเปตานาพุทธาคาราหุรารังภา
ลัญจะภิกขุนามานุ
สาตินังตุมเหหิปุญญังปัสสุนาอนาปกันติภวตุสา
ภมังคลัง
ลาขันตุสาภาเทวตาสาปพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันโตเตภวตุสาภมังคลังลาขันตุสาภาเทวตาสาปธัมมานุภาเวนะสัทธานโสติภวันโตเตภวตุสาภมังคลังลาขันตุสาภาเทวตาสาปสังฆานุภาเวนะสัทธานโสติภาวันโตเต
โลก ครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการนำเรียนประวัติ ของ ท่านผู้วายชนทั้งสองท่านนะครับ